ท่านผู้ชมครับที่อยู่ในมือผมนี้เป็นหนังสือชื่อกี่คืนกี่วันวาย บันทึกประวัติศาสตร์มหาอุทกภัย 54 นะครับซึ่งสำนักพิมพ์มติชนและก็ในเครือมติชนได้ มีการจัดพิมพ์กันก็เป็นหนังสือภาพครับเป็นภาพสีสีสวยงามมาก บอกเล่าเรื่องราวที่ประเทศไทยเองต้องประสบกับมหาอุทกภัย มีทั้งสถานที่ชีวิตต่างๆที่จะต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค ก็ ดูด้วยภาพแล้วก็คงจะทำให้เราได้เห็นเรื่องราวที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปนะครับเหมาะกับการที่จะเก็บเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่ต้องมีตัวหนังสือมากแต่ว่าภาพนั้นเนี่ยก็คงจะบรรยายแทนอักษรได้เป็นพันๆคำนะครับอย่างที่เขาว่ากันวันนี้เรามีหนังสือเล่มนี้นะครับจำนวน3เล่ม ที่จะมอบให้กับท่านผู้ชมแฟนๆรายการถอดสลักข่าวนะครับกติกาก็ง่ายๆครับท่านส่ง SMS เข้ามาที่รายการของเรานะครับ 4221980 4221980 นะครับท่านวงเล็บไว้นิดหนึ่งว่า มหาอุทกภัย 54 มหาอุทกภัย 54 นะครับอันนี้แสดงว่าเป็น SMS ของท่านที่ประสงค์อยากจะได้รับหนังสือซึ่งเรามีอยู่จำนวนจำกัด 3 เล่มนะครับถ้า ท่านผู้ชมมีความสนใจกันมากก็คงจะต้องใช้วิธีแบ่งปันกันไปละครับแล้วก็โอกาสต่อไปก็อาจจะ นำมามอบให้ทยอยมอบให้กับท่านผู้ชมแฟนๆรายการถอดสลักข่าวกันนะครับ เอาละครับไหนๆก็พูดถึงเรื่องของบันทึกประวัติศาสตร์มหาอุทกภัย 54 แล้ว ก็คงจะมาที่ประเด็นสุดท้ายที่เป็นภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรี ในวันนี้นะครับนั่นก็คือท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้ได้ไปเป็นประธาน ในการ ประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับปลัดกระทรวง เป็นการประชุมครั้งที่ 2/2555 นะครับ สถานที่ก็คือกรมป่าไม้นะแล้วก็ท่านนายกเองก็ได้มอบนโยบายให้กับกระทรวงต่างๆนะผ่านทางหัวหน้า หน่วยราชการก็คือปลัดกระทรวงนะแล้วก็เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนั้น ท่านนายกได้น้อมนำพระราชดำรัส องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่ท่านนายกได้เข้าเฝ้าถวายรายงาน ในเรื่องของการแก้ปัญหา น้ำท่วมนะการบริหารจัดการน้ำแผนงานต่างๆนอกจากจะมีท่านนายกเข้าเฝ้าแล้วก็ยังมีคณะกรรมการกยน.อีกหลายท่าน ได้ร่วมเข้าเฝ้าด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่เราได้รับรู้รับทราบกันนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำรัสที่สำคัญนั้นก็ทรงให้มีการแก้ปัญหาเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่า โดยมีการเพิ่มโทษแล้วก็จะต้องมีการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ ท่านนายกได้น้อมนำพระราชดำรัสดังกล่าวนะครับแล้วก็ในการมอบนโยบายให้กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อดูแลด้านทรัพยากรธรรมชาตินั้นท่านนายกได้มอบนโยบายสำคัญใน7เรื่องด้วยกันนะครับท่านผู้ชมลองติดตามฟังกันดูก็จะเห็นได้ชัดแหละครับว่าเป็นนโยบายที่ ได้น้อมนำเอาพระราชดำรัสไป มาดำเนินการจริงๆนะครับก็จะประกอบไปด้วยเรื่องแรกเลยก็คือการอนุรักษ์แหล่งน้ำป่าต้นน้ำ นะเรื่องที่2ก็คือการแก้ปัญหาการตัดไม้ทำลายป่านะ เรื่องที่3ก็คือการลักลอบตัดไม้พยูงอันนี้เป็นข่าวคราวอยู่อย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับจับกันเท่าไหร่ก็จับกันไม่หมดสักทีคงจะต้องมีการลงมือกันอย่างจริงจังนะครับปราบกันให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด4ก็คือการลักลอบค้าสัตว์ป่านะ5ก็คือการแก้ไขปัญหาหมอกควัน8จังหวัดภาคเหนือตอนนี้กำลังเป็นปัญหาอยู่นะครับแล้วก็เป็นปัญหาอย่างนี้กันมาหลายปี จะต้องแก้ปัญหาการโดยทำฝนหลวงบ้างอะไรบ้างนี่ก็เป็นเรื่องที่ แก้กันทุกปีแล้วก็ยังไม่เคยที่จะทำให้หมอกควันที่เกิดขึ้นในช่วงที่กำลังใกล้เข้าสู่ฤดูแล้งนั้นจะหมดไปได้นะครับก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่จะต้องทำกันอย่างจริงจัง6ก็คือปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับแล้วก็7ก็คือการปลูกป่า โดยกำหนดให้เป็นวาระแห่งชาตินะครับนี่ก็คือนโยบายสำคัญ7ประการที่ท่านนายกก็ได้มอบให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเร่งรีบไปดำเนินการทันทีนะครับเรามาดูที่แผนในเรื่องการบริหารจัดการน้ำนะครับรัฐบาลดูเหมือนว่าจะพูดชัดเจนว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมา ไม่ว่าจะมีปริมาณเท่าไหร่นั้นป่าเขาในเขตต้นน้ำนั้นจะต้องรับน้ำเอาไว้ไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้สภาพป่ามีความสมบูรณ์สามารถที่จะดูดซับเอาน้ำนะที่เป็นน้ำจากฟ้าจากฝนทั้งหลายตกลงมานั้นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญถ้าเราหมดสภาพป่าลงไปก็คงจะมีปัญหาอย่างยิ่งล่ะนะที่จะทำให้การดูดซับหรือว่าเก็บรับน้ำนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ก็สอดคล้องกับแผนของรัฐบาลแล้วก็คณะกรรมการกยน.อยู่แล้วนะครับเอาละครับนี่ก็คือประเด็นสุดท้ายที่วันนี้เราจะถอดสลักกันนะครับ วันนี้หมดเวลานะครับเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ